น้องแบ๊วชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่าน ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ เหมือนเดิมนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยกผู้สนับสนุนรายการ พักยก 24 หรือ PK 24 มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคง 100%น้องแบ๊วการันตีค่ะ เล่นง่ายระบบออโต้ add ID ไลน์มานะคะ add ID ไลน์มา @pk24 @pk24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก 24 พักยกคุณภาพ พักยก 24 พักยกผู้สนับสนุนรายการ พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปหนูนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นของช่อง และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ ทุกวันที่ช่อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีทีเด็ดศึกพันธมิตรนะคะ วันจันทร์ที่ 23 กันยายน 2566 นะ สนับสนุนโดยพักยก 24 พักยกดีๆที่หนูเลือกให้นะคะ ก็มาทวนโปรแกรมมวยไทย7สี เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็มาทวนโปรแกรมมวยไทยศึกพันธมิตรนะคะ วันจันทร์ที่ 23 เดือน 9 ปี 67 นะ คู่ที่ 1 ลาวสตาร์เกียรติธงยศนะคะ เจอกับเพชรเดือดออุดอุดร และคู่ 2 ขุนศึกน้อย บูมเด็กเซียน เจอกับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์ คู่ 3 รองคู่เอกนะคะ สตางค์ทองช5พยัคฆ์เจอกับวัชรพลสิงห์มาวิน และคู่ 4 น้องบิวจิตเมืองนนท์ชิมงเอวสปอร์ตยิมนะคะสำหรับช่วงที่ 1 หนูก็จะวิจารณ์แบบเต็มรายละเอียดเต็มเลยนะคะ และช่วงที่ 2 วันนี้นะคะก็จะพิมพ์ใส่ไปในท้ายคลิปนะคะ ก็เอาไว้ดูประกอบนะคะ ไว้ทำเงินนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าคู่ที่ 1 ลาวสตาร์เกียรติธงยศเจอกับเพชรเดือดออุดอุดรนะคู่นี้ชกพิกัด 106 ปอนด์เมื่อเช้าลาวสตาร์ชั่งได้ 106.2 นะส่วนน้ำเงินนะชั่งได้พอดีเวทนะคะ ก็มาดูวันพักวันพร้อมของนักมวยกันนะคะ มุมแดงนะดูดีกว่านะอยู่ที่ 1 เดือนกับ 7 วัน ส่วนเพชรเดือดนะคะอยู่ที่ 2 เดือน 24 วันดูเป็นรองนะ มุมแดงเป็นนักชกอายุ 24 ปีนะเจอกับนักชกรุ่นน้องอายุ 20 ปีห่างกัน 4 ปีนะคะ ก็ลาวสตาร์สูง 160 นะเตี้ยกว่านะคะ น้ำเงินดูสูงกว่า 6 เซนนะ 166 เซนติเมตรนะ มวยสปปลาวนะเจอกับมวยชัยภูมิบ้านหนูนะคะ มุมแดงอยู่สปปลาวนะ การผ่านมวยดีกว่านิดหน่อย 70 ครั้งนะคู่ต่อสู้ 50 ครั้งค่ะ ก็สไตล์การชกของลาวสตาร์เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะ ส่วนเจ้าเพชรเดือดนะ ก็เป็นมวยเข่าอาชีพนะคะ มุมแดงซ้อมที่เกียรติธงยศจังหวัดนครพนมส่วน น้ำเงินนะเพชรเดือดซ้อมที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะคะก็น้ำเลี้ยงดีนะ อ่านชื่อนี้ที่ไรหนูจะอบอุ่นทุกครั้งเลยนะคะ คงเป็นเพราะความชอบส่วนตัวและค่ายมวยมาตรฐานนะ ก็รู้จักมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ก็เลยชอบนะคะพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ก็น้ำหนักไปปล่อยนะอยู่ที่ 51 นะมุมแดงใหญ่กว่านิดๆนะส่วนน้ำเงิน 50 นะคะ50 กิโลเวทที่ชกลูกเก่งของมุมแดงลาวสตาร์นะอยู่ที่ 103 ไม่เกิน 106 ปอนด์ส่วนน้ำเงินนะคะก็อยู่ที่ 101 ไม่เกิน 105 ปอนด์วันนี้ชกในต่ำเพิ่มเวทมาชกนะวันนี้เวทอยู่ในมุมแดงได้เปรียบนะคะวันนี้ลด 0.2 ส่วนน้ำเงินเอ้ยน้ำเงินมาขาดหนูอ่านผิดนะต้องขอโทษด้วยน้ำเงินเมื่อเช้าชั่งได้ 105.6 ขาด 0.4 นะส่วนมุมแดงนะเกินมา 0.2 สไตล์การชกนะคะมุมแดงเป็นมวยบู๊มวยขวาเปิดเกมต่อยท้องต่อยหน้าปั้มรัดพัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงแทงแรงบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งนะคะก็คุ้นหน้าคุ้นตาดีนะปกติจะชกอยู่คู่3นะคะหรือไม่บางทีก็ขยับไปคู่เอกนะคะวันนี้ชกคู่1นะก็ส่วนน้ำเงินนะก็เป็นมวยเข่าอาชีพเข่าในเหนียวหนุบหนับขวางหน้าแทงโยนแทงเหลี่ยมเชิงดีหมัดหนักศอกแรงเดินติดติดดีนะคะน้ำเลี้ยงดี ก็วันนี้เกียรติธงยศเจอกับพีเคแสนชัยนะคะ รูปหลังช่างนะก็ตามรูปภาพนะลาวสตาร์ดูเตี้ยกว่านะกว่ากัน6 เซนก็มองว่าภาพน่าจะไม่มีมุมกล้องอะไรนะน่าจะแบบว่า ตรงกับความจริงชัดเจน 100% นะก็สูงกว่ากัน6 เซนก็น่าจะประมาณนี้แขนขานะดูเพชรเดือดดูใหญ่กว่านะดูเป็นตะเตะหนักเตะแรงนะคะรูปร่างช่วงยกสูงกว่าด้วยนะ ก็กล้ามแขนเนื้อตัวนะก็กล้ามเนื้อกล้ามตัวก็พอๆกันนะคะ ก็ความหนาความตันก็เท่ากันไม่ไกลกันนะมองว่าเพชรเดือดดูใหญ่กว่านะคะแขนขานะคะเป็นตะเตะหนักนะคะก็ความพร้อมนะอยู่ที่มุมแดงนะความสดอยู่ที่น้ำเงินค่ะช่วงการชกนะอยู่ที่น้ำเงิน สูงกว่า6 เซนนะประสบการณ์แดงดูดีกว่านะการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักนะอยู่ที่แดงนะคะแรงพละกำลังก็อยู่ที่แดงความแข็งแกร่งทนทานอยู่ที่แดงนะมองรวมๆแล้วเขาให้แดงนะคะอยู่ที่ 90% นะมีโอกาสชนะส่วนน้ำเงิน 85% นะคะ ก็มาดู3ไฟล์ล่าสุดของลาวสตาร์นะปกติเขาชกอยู่คู่3คู่4นะคะวันนี้มาชกคู่1นะ ก็3ไฟล์ล่าสุดเคยแพ้คะแนนเคนแจ็คสันมวยไทยยิมที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อเดือน5ปี67เดือน7ปี67มาชนะคะแนนยอดมณีสวนจากคาเฟ่ที่จิตเมืองนนท์นะคะศึกจิตเมืองนนท์แล้วก็เดือน8ปี67มาป้องกันแชมป์นะคะก็ชนะน็อกยก4ยอดมณีสวนจากคาเฟ่ที่ศึกเจ้ามวยไทยนะก็ได้แชมป์ไปนะ ทำไมไฟล์นี้หนูไม่ได้ดูอะ เพิ่งผ่านมาเดี๋ยว สงสัยยังไม่ตื่นคนนั้น <laughs> เพิ่งรู้เลยเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเจ้าลาวสตาร์นะได้แชมป์ที่ศึกเจ้ามวยไทยมาดู3ไฟล์ล่าสุดของเพชรเดือดนะคะเคยชนะคะแนนยอดมณีสวนจากคาเฟ่มานะที่ศึกเจ้ามวยไทยเดือน4ปี67เดือน6ปี67นะก็มาชิงแชมป์รุ่นมินิ น้ำเวท105ปอนด์นะคะก็มาแพ้คะแนนยอดมณีสวนจากคาเฟ่ที่ศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดเดือน7ปี67มาชนะน็อกยก4เพชรตนเป๋ช5พยัคฆ์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะ ก็เดี๋ยวดูหนูย้อนฟอร์มแป๊บหนึ่งนะคะเขาก็เคย ชนะเหนือธรณีเคยชนะแซมสันป้องกันแชมป์105ปอนด์เคยชนะเพชรอันดา เคยชนะสองเมืองพลอยอภิชาติ เคยแพ้พลอยอภิชาติ ส่วนเจ้าลาวสตาร์นะคะก็เคยแพ้ คู่นี้หนูชอบไปที่มุมแดงนะหนูมองว่าเขาเคยชกคู่3คู่4แล้ววันนี้มาชกคู่1นะการผ่านมวยของเขานะก็เจอพวกดอกไม้ไฟพวกดอกไม้ป่าหรืออะไรที่แบบคนที่เขาชกคู่เอกกันอยู่แล้วนะคะก็ดูว่าลดชั้นลงมาหน่อยๆแล้วชกคู่1ก็มองว่าน่า จะมาก่อนเพชรเดือดนะมวยชัยภูมินะคะก็ไม่ใช่ว่าทรยศบ้านหนูนะคะก็เรื่องมวยตู้หนูเป็นนักวิเคราะห์นะหนูก็ต้องวิเคราะห์ตามความจริงนะจะไม่ลำเอียงนะคะก็เงินกินกันความสัมพันธ์เหมือนเดิมคู่นี้ชอบไปที่ลาวสตาร์เกียรติธงยศนะคะจะเป็นฝ่ายชนะเพชรเดือดค่ะและคู่2นะคะ ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนะคะเจอกับ บุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะคะหรือเจ้า ก้องชัยวัฒน์นะคะมวยเสือนะหนูจำได้ถ้าเกิดใครที่ชกมวยเสือมานะคะ หนูจะวิจารณ์ทุกวันหนูก็เลยจำได้ไงก็มาดูนะคะ ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนะวันนี้ชั่งได้ 122.2 ลด 1.2 นะลด 1.2 ส่วนคู่ต่อสู้ชั่งได้พอดีเวท 122 ปอนด์นะมาดูความพร้อมนะก็เท่ากันนะอยู่ที่1เดือนกับ5วันวันนี้น่าจะเป็นการแก้มือกันนะคะบุญชูน่าจะมาแก้มือวันนั้นแพ้นะบุญชูแพ้ ก็ขุนศึกเป็นนักชกรุ่นน้องอายุ19ปีชกกับมวยรุ่นพี่20ปีห่างกัน1ปีนะส่วนสูงขุนศึกน้อย168เซนติเมตรนะส่วน บุญชูนะ175นะคะห่างกัน7เซนนะคะ7เซนติเมตรหนูว่าสอเสือซอโซ่ไม่ค่อยชัดนะคะ หนู <laughs> เป็นคนพูดสอเสือ ซอโซ่ไม่ชัดต้องฟังให้ชัดๆนะคะต้องขออภัยด้วยก็ขุนศึกน้อยนะเป็นมวยจากขอนแก่นนะส่วนบุญชูเป็นมวยมาจากสุราษฎร์ธานีนะน้ำหนักปล่อยๆของขุนศึกน้อยนะอยู่ที่60นะใหญ่กว่าบุญชู58กิโลนะคะ การผ่านมวยนะขุนศึกน้อยดูดีกว่าเยอะเลยนะ100ครั้งกับ50ครั้งนะคะสไตล์การชกของขุนศึกน้อยนะเป็นมวยฝีมือนะส่วนบุญชูเป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพนะคะก็ซ้อมที่ขุนศึกน้อยซ้อมที่บูมเด็กเซียนจังหวัดนนทบุรีนะส่วนบุญชูซ้อมที่สอบุญมีฤทธิ์นะสอบุญมีฤทธิ์ตั้งแต่ย้ายค่ายมาอยู่สอบุญมีฤทธิ์ย้ายศึกนะเจ้าบุญชูได้ชกคู่เอกตลอดเลยนะคะฟอร์มดีมากๆนะคะได้เป็นแชมป์ด้วย มันก็อยู่ที่ดวงด้วยนะคะน่าจะดวงถูกกับศึกนี้แล้วก็ สีเสื้อหน้าเสือสอบุญมีฤทธิ์เขาเยอะเขาใหญ่ไงเขาแบบว่าเขาดีอยู่ที่ศึกนี้นะคะ ก็พิกัดการชกวันนี้121ปอนด์ต่อให้เจ้า ก้องชัยวัฒน์นะคะ1ปอนด์นะ122ปอนด์ค่ะก็ ขุนศึกน้อยนะคะขุนศึกเล็กหรือขุนศึกน้อยหนูพูดผิดไหมขุนศึกน้อย กระเป๋าลิงกี้หรือขุนศึกน้อยครูโต้งมวยไทยยิมนะนี่ครูโต้งหนูเป็น FC ของครูโต้งนะเป็นเพื่อนกันในเฟซนะชอบแซวครูโต้งก็เป็นคนเดียวกันนะเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงเตะขวาต่อยขวาฉลาดเหลี่ยมเชิงดีศอกคมรวดเร็วกว่านะแฝดน้องนะหนูมองว่าเป็นแฝดสยามนะคู่นี้นะเก่งนะฉลาดแฝดที่ไม่เหมือนใครอะที่แบบเก่งเก่งกว่าแฝดทั่วไปต้องเรียกว่าแฝดสยามนะคะ ส่วนเจ้าบุญชูนะก็ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์หรือก้องชัยวัฒน์สอเดชพันธ์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันกับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะคะวันนี้ตั้งแต่สวมชื่อใหม่นี่ฟอร์มรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เลยนะคะเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมขวางหน้าแทงเสียบแหลมดุดันโยนเข่าดีนะฟันศอกสวนอันตรายปลายแข็งแกร่งเดินติดดีนะหัวจิตหัวใจดี 100% เต็มนะให้ 100% เลยเรื่องหัวใจกับความแข็งแกร่งความอึดนะคะ ก็ความพร้อมนะอยู่ที่เท่ากันเลยนะคะความสดก็อยู่ที่แดงสดกว่า1ปีนะคะช่วงการชกนะน้ำเงินสูงกว่า7เซนติเมตรนะคะก็ดูดีกว่าประสบการณ์แดงดูดีกว่าส่วนการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักน้ำเงินดูดีกว่าแรงพละกำลังอยู่ที่น้ำเงินนะคะความแข็งแกร่งทนทานหัวจิตหัวใจเท่ากันนะคะโอกาสชนะนะแดงเขาให้ 92% นะคะมีโอกาสชนะส่วนน้ำเงินอยู่ที่ 91% นะคะมีโอกาสชนะก็แสดงว่าไม่ไกลกันก็มาดูจากรูปภาพนะความหนาความตันอยู่ที่ขุนศึกน้อยนะส่วนสูงยาวอยู่ที่บุญชูนะแขนขานะแขนขาล่ำเป็นตะเตะหนักก็อยู่ที่ขุนศึกน้อยนะคะเจ้าบุญชูก็ผอมยาวนะคะแต่ เป็นมวยอรชรอ่อนแอนนะเวลาโดนเสียเปรียบคู่ต่อสู้ตรงเวลาโดนแล้วถึงเขาไม่เจ็บไม่ยุบแต่สภาพร่างกายมันอ่อนแอนนะมันก็จะดูเหมือนยุบง่ายนะคะแต่เจ้าขุนศึกน้อยจะเป็นมวยแบบว่าหนาตันแล้วการยืนมวยสวยออกอาวุธชัดเจนเงี้ยมองบนเวทีแล้วโดนนิดๆหน่อยๆหรือเวลาโดนคู่ต่อสู้เตะต่อยเงี้ยมันจะดูไม่ยุบไม่ช้าไงเนี่ยรูปร่างช่วงชกเนี่ยหนูมองว่ามันได้เปรียบเสียเปรียบมันมีผลกับการแพ้ชนะอยู่นะ วันนี้นะมุมแดงต่อให้1ปอนด์นะน้ำเงินได้เปรียบ1ปอนด์มาดู3ไฟล์ล่าสุดของขุนศึกน้อยนะก็คือชนะน็อกยก3เพชรจักจั่นช5พยัคฆ์มาที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่2เมื่อเดือน1ปี67เดือน3ปี67มาชนะคะแนนฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะถ้าชนะฤทธิเดชได้ถือว่าเก่งทุกคนนะเพราะว่า หนูชอบมากนะฤทธิเดชเนี่ย แพ้ชนะหนูก็ตามเขามาตลอดหนูมองว่าใครชนะเขาได้คนนั้นเก่งอ่ะแล้วก็มาชนะคะแนนบุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะเมื่อเดือน8ปี67ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรวันนี้เป็นการแก้มือล้างตากันนะคะ ส่วนบุญชูนะ3ไฟล์ล่าสุดก็ชิงแชมป์ว่างรุ่น122ปอนด์นะก็ได้แชมป์ไปชนะเพชรจักจั่นช5พยัคฆ์ไปเมื่อเดือน6ปี67เดือน7ปี67ก็มาแพ้น็อกยก2อภิเดชเฟียสปทุมนะคะที่ศึกวัน อันนี้ไม่นับค่ะถ้าแพ้บนเวทีนี้นะเพราะว่ามันโดนกันได้ ล่าสุดเดือน8ก็แพ้ขุนศึกน้อยนะวันนี้ก็เป็นการ มาแก้มือนะคะ ก็โอกาสสูสีมากๆเบียดกันมากๆนะคนหนึ่งสอบุญมีฤทธิ์นี่ก็สีเสื้อหน้าเสือดีนะมารูปร่างช่วงชกได้สูงได้ยาวแล้วก็ได้เปรียบ1ปอนด์แต่การผ่านมวยน้อยกว่าหนูก็ยังมั่นใจในความเป็นแฝดสยามของเจ้าขุนศึกน้อยนะว่าเก่งพอๆกับขุนศึกเล็กมีความพิเศษ ในเหลี่ยมเชิงมวยว่าจะแบบว่าเหนือเพื่อนๆคู่ชกตลอดนะคะไม่งั้นเขาไม่แบบว่าฟอร์มดีไม่งั้นเขาไม่แบบ เป็นนักชกยอดนิยมขนาดนี้นะก็ชอบไปที่ขุนศึกน้อยนะวันนี้จะชนะเหมือนเดิมค่ะฟันธงและคู่3นะคะ ก็เป็นการพบกันระหว่างสตางค์ทองช.5 พยัคฆ์เจอกับ วัชรพลสิงห์มาวินนะคะคู่นี้ชกกันพิกัด129ปอนด์เมื่อเช้านะมุมแดงชั่งได้ 129.2 ลด 0.2 ส่วนน้ำเงินนะคะก็ชั่งได้ 131.4 ลด 2.4 ลด 2.4 ลดเยอะนะคะ มาดูความพร้อมของนักมวยนะมุมแดงนะดูดีกว่านิดหน่อยนะอยู่ที่1เดือน5วันส่วนวัชรพลอยู่ที่1เดือน22วันนะคะก็ไกลกัน15วันไกลกัน12วันค่ะก็สตางค์ทองเป็นนักชกอายุ18ปีนะเป็นมวยรุ่นน้องห่างกัน3ปีนะชกกับมวยรุ่นพี่21ปีส่วนสูงนะเตี้ยสั้นกว่ากัน8เซนนะสตางค์ทองเสียเปรียบ170เซนติเมตรนะส่วนวัชรพล178เซนติเมตรนะคะก็เป็นมวยศรีสะเกษเจอกับมวยสงขลานะอีสานเจอกับใต้นะคะการผ่านมวยใกล้ๆกันนะมุมแดงอยู่ที่70ครั้งส่วนน้ำเงินนะอยู่ที่80ครั้งสไตล์การชกของสตางค์ทองนะอยู่ที่เป็นมวยเข่าอาชีพนะก็เป็นมวยเข่าสไตล์ไฟเตอร์นะมีหมัดหนักศอกแรงก็กล้าแลกกล้าสวนมีวินาทีทองนะให้ลุ้นนิดๆนะคะส่วนสิงห์เจ้าวัชรพลสิงห์มาวินนะก็เป็นมวยเข่าอาชีพ สีเสื้อและเสือดีนะคะก็ซ้อมที่นะมุมแดงซ้อมที่ช.5 พยัคฆ์ส่วนน้ำเงินซ้อมที่สิงห์มาวินน้ำหนักปล่อยๆทั้งคู่นะมุมแดงดูเล็กกว่านะ61กิโลส่วนน้ำเงิน64กิโลนะ วันนี้นะคะน้ำหนักเก่งของทั้งคู่นะคะเจ้า มุมแดงนะเพิ่มเวทมาชก129ปอนด์นะคะปกติชกอยู่ที่125ไม่เกิน126ปอนด์เวทเก่งเขานะส่วนน้ำเงินนะคะก็ได้เปรียบเรื่องน้ำหนักหรือเปล่าแต่วันนี้ลดเยอะนะปกติเขาชกอยู่130ไม่เกิน132นะคะวันนี้ลดเวทมาชกนิดหน่อย129ปอนด์เพิ่มลดมาเวทหนึ่งส่วนเจ้า มุมแดงเพิ่มเวทมา3เวทนะแรงปะทะน่าจะยังไม่คุ้นชินยังไม่เคยเจอนะแรงปะทะเบียดเสียดมันก็แตกต่างกันนะแล้วครั้งแรกของเขามันก็เดายากหน่อยนะ แต่มุมน้ำเงินลดเยอะนะลด 2.4 ลด 2.4 นะคะ ก็เจ้าสตางค์ทองเพชรหนองบัวหรือเจ้าสตางค์ทองเด็ดเพชรสีทองก็เป็นนักชกคนเดียวกันเป็นมวยเข่าในเหนียวหนึบหนับเก๋าเกมนะไล่แขน แทงดีล็อกรัดปั้มตีแข็งแกร่งเดินติดๆดีปลายแข็งแรงนะคะก็ อยู่ในระดับที่เก่งคนหนึ่งเลยนะคะ ส่วนน้ำเงินนะก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะเตะหนักต่อยแรงนะหมัดหนัก ขวาคอยัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดีเข่าหักแทงดีปลายแรงนะคะ แต่ได้เปรียบเรื่องรูปร่างนะคะมาดูนะคะความพร้อมอยู่ที่แดงนะความสดอยู่ที่แดงช่วงการชกอยู่ที่น้ำเงินสูงกว่าเยอะเลยนะคะ7เซนเลยนะคะก็การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักอยู่ที่น้ำเงินนะคะถึงจะลดเยอะก็ตามแต่เป็นเวทปกติของเขาไงเขาลดลงมานิดหน่อยแรงปะทะเขาคุ้นชินอยู่แล้วส่วนเจ้าสตางค์ทองเสียเปรียบนะเพิ่มเวทมาตั้ง3เวทนะคะแล้วเขาตัวเล็กเตี้ยด้วยนะ ก็มาดูนะคะแรงพละกำลังนะอยู่ที่แดงนะเพราะว่าน้ำเงินลดเยอะ ความทนทานแข็งแกร่งนะคะ เท่ากันนะคะ โอกาสชนะน้ำเงินนะคะ 90% ส่วน แดงนะอยู่ที่ 88% นะคะ ดูรูปร่างช่วงชกแหมหนูมองว่ารูปเนี่ยเขาแต่งนะ ห่างกัน7เซนดูเดดูรูปภาพไปเท่ากันเลยนะคะ ไม่ได้แต่งหรอกมุมกล้องพูดผิด มันเป็นไปได้เหรอ170กับ100กับ175กับ100เท่าไหร่ ดูใหม่ก่อน กับ178นี่170ห่างกัน8เซนเลยนะคะ ก็ดูตามรูปภาพเลยนะวัชรพลสูงยาวกว่านะคะ สตางค์ทองเพิ่มเวทมาชกเสียเปรียบเยอะเลย เพิ่มเวทมาถึง3เวทแล้วก็เป็นเวทใหม่ของเขาไม่เคยชกเวทนี้ แล้วมาเจอกับมวยวัชรพลสูงยาวนะเสือสีเสื้อดีนะคะ สูงยาวมากับ เชิงมวยเข่าด้วยนะคะคอถ้าเกิดหนีเหลี่ยมไม่ทันนี่แทงเข่านี่จะยืนอยู่ได้ไหมเนี่ย สตางค์ทองนะเคยชนะสมานชัยสอสมหมายมาที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อเดือน2ปี67เดือน7ปี67มาชนะคะแนนแก่นแก้วนะคะ ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ล่าสุดเดือน8ปี67มาแพ้คะแนนแก่นแก้วที่มวยไทยพันธมิตรช่วงที่2ส่วนน้ำเงินนะคะวัชรพลนะก็เคย แพ้อัศรามจรอติคอปนะที่ศึกวันมาเมื่อเดือน3เดือน6ก็มาแพ้คะแนนวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์ที่มวยไทยพลังใหม่ล่าสุดเดือน8นะคะก็มาแพ้สันเพชรสอสลักชีพที่ศึกวันแชมเปี้ยนนะหนูมองนะห่างกัน7เซนแล้วก็เป็นเวทของเขาด้วยลด2ลดน้ำหนัก2 2กว่า ลดน้ำหนัก2ปอนด์นี่2เวทนี่หนูมองว่าปกติของนักมวยทำได้อยู่แล้วนะคะคู่นี้ชอบไปที่วัชรพลนะจริงๆอะหนูอะชอบส่วนใหญ่หนูจะอยู่ที่สตางค์ทองนะแล้วก็จะได้เงินตลอดไม่ค่อยแพ้แต่วันนี้มองว่าจะแพ้นะเพราะว่าวัชรพลสูงยาวกว่า7เซนได้เปรียบเรื่องน้ำหนักด้วยนะคะลด2ปอนด์ไม่น่าจะเป็นผลค่ะคู่นี้ชอบวัชรพลเล่นตัวใหญ่เมียไม่ด่าค่ะและก็คู่เอกของรายการนะคะน้องบิวจิตเมืองนนท์นะเจอกับชิมงเอวสปอร์ตยิม คู่นี้ก็ชกกันพิกัด133ปอนด์นะเมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ 133.2 ลด 0.2 ส่วนน้ำเงินนะชั่งได้พอดีเวท133ปอนด์นะมาดูความพร้อมของนักมวยคู่นี้นะน้องบิวอยู่ที่1เดือน28วันดูดีกว่านะชิมงอยู่ที่6เดือนกับ25วันนะก็ความพร้อมดูเป็นรองนะ มาดูอายุนะความสดของอายุนักมวยนะเท่ากันนะ19ปีนะก็ความสูงเตี้ยสั้นกว่ากัน3เซนนะน้องบิวเป็นรองนะ775ส่วนชิมง178เซนนะคะเตี้ยสั้นกว่ากัน3เซนก็ไม่เท่าไหร่นะ น้องบิวนะเป็นมวยมาจากฉะเชิงเทราเจอกับมวยญี่ปุ่นนะการผ่านมวยน้องบิวดูดีกว่านะ80ครั้งส่วนชิมงอยู่ที่30ครั้งนะ การผ่านมวยน้อยแต่ได้ชกออกตู้นี่คือวินาทีทองทั้งนั้นนะพวกนี้นะคะก็ต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกตลอดนะ น้องบิวเป็นมวยขวามวยฝีมือนะส่วนชิมงเป็นมวยเข่าอาชีพมวยฝีมือนะ ก็ลุ้นวินาทีทองนะคะเพราะผ่านมวยมาแค่30ครั้ง แล้วก็ห่างเวทีด้วยนะคะ มุมแดงซ้อมที่จิตเมืองนนท์นะคะส่วน ชิมงนะซ้อมที่ญี่ปุ่น น้ำหนักปล่อยๆมุมแดงดูเล็กกว่า 64 กิโลส่วนชิมงอยู่ที่ 66 กิโลนะคะ เวทที่ชกปกติ ของเจ้ามุมแดงนะอยู่ที่ 132 ไม่เกิน 133 ปอนด์วันนี้ชกในเวทเขานะ 133 ปอนด์ส่วนชิมงอยู่ที่ 130 ไม่เกิน 136 ปอนด์นะยืดหยุ่นเยอะเหมือนกันนะคะก็ชกในเวทของเขาค่ะ วันนี้มาพอดี มุมแดงนะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีนะหลักเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วฟอร์มกำลังสดนะคะ ก็ เจอกับมวยญี่ปุ่นนะคะ ความพร้อมดูเป็นรองเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องหมัดหนักต่อยแรงบู๊ดุดันอาวุธคมนะต้นๆลุ้นวินาทีทองนะ ถ้ามุมแดงยืนได้นะไปปลายก็ โอกาสสูงที่จะชนะนะคะ เพราะการผ่านมวยดีกว่าเยอะนะ มาดูเส้นกราฟนะความพร้อมอยู่ที่แดง ความสดอยู่ที่แดงเอ้ยความสดเท่ากันช่วงการชกเท่ากันนะน้ำเงินดูดีกว่านิดๆก็ห่างกัน3 เซนแต่ในเส้นกราฟไม่ไกลกันเลยนะคะเกือบเท่ากันเลย ประสบการณ์มุมแดงดีกว่า การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักแดงดีกว่า แรงพละกำลังเท่ากัน น้ำเงินดูดีกว่านะแรงพละกำลังนะเขาชี้ไปที่น้ำเงิน ความทนทานแข็งแกร่งหัวจิตหัวใจนะอยู่ที่แดงโอกาสจะชนะนะ แดงอยู่ที่ 92%ส่วนน้ำเงินอยู่ที่ 70%นะ 70%ก็น่าจะต้นๆลุ้น น็อกลุ้นนับนะคะ มาดูรูปร่างช่วงชกนะคะ ห่างกัน3 เซน แขนขานะดูลำตัวนะ ดูน้องบิวหนาตันกว่านะ ดูกล้ามเนื้อกล้ามแขนดูรูปร่างช่วงชกแข็งแกร่งแข็งแรงดูดีกว่าเยอะเลยนะชิมงดูสูงดูเหี่ยวๆไงไม่รู้อะหรือว่าญี่ปุ่นเขาเป็นคนทรงนี้เอง แต่เขาก็ชกบ่อยนะชิมง ดูแขนขาอะแขนขานะน้องบิวเป็นตะเตะหนักกว่านะ ดูหมัดก่อนกำปั้นก็ดูใหญ่กว่านะ <laughs> ใหญ่กว่าชิมง <laughs> หนูพูดให้ขำๆนะคะ ก็มาดูสามฟอร์มล่าสุดของน้องบิวนะคะ ก็เคยชนะคะแนนแมกนัมสอสมหมายที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะเมื่อเดือน4ปี67 เดือน6ปี67นะก็มาชนะคะแนนเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองที่ศึกจิตเมืองนนท์ล่าสุดเดือน7ปี67มาชนะน็อกยก3ยอดวิทยา เพชรชมพูที่ศึกวันรวมใจเทิดไทยองค์ราชันนะคะก็ย้อนฟอร์มแป๊บหนึ่งนะน้องบิวเคยเจอกับแมกนัมชนะแมกนัมชนะลูกนิมิต แล้วก็ มาชนะเพชร พยาสุภชัยเล็ก ส่วนชิมงนะ3ไฟล์ล่าสุดของเขาเคยชิงแชมป์ประเทศไทย 130 ปอนด์นะ ก็ชนะวัชรพลสิงห์มาวินไปเมื่อเดือน 8 ปี 66 นะคะ ได้แชมป์ไป 130 ปอนด์แล้วก็มาเดือน 12 ปี 66 มาชนะคะแนนวัชรพลสิงห์มาวินอีกครั้งที่ราชดำเนินนะคะ ล่าสุดเดือน 3 ปี 67 มาชนะอิบราฮิมอาบูชาซาเลนะคะ เดี๋ยวย้อนฟอร์มแป๊บหนึ่งนะเขาก็เคยชนะน็อกเพชรแสนคม เคยชนะน็อก ศิลาเงิน เคยแพ้ยอดบัวงามลักกี้บันเทิง โอ้ยอดบัวงามเคยชนะชิมงเหรอ เมื่อปี 62 แสดงว่าเขาแพ้มวยฝีมือนะคะ วันนี้เจอกับน้องบิวนะคู่นี้หนูชอบคนไทยนะคะ ก็ดูแข้งดูขาดูหมัดนะดูกำปั้นใหญ่กว่านะคะคู่นี้แล้วแต่ชอบเลยนะ ต้นๆนะมีโอกาสหล่นร่วงนะก็อยู่ที่หัวใจน้องบิวค่ะคู่นี้ชอบไปที่น้องบิวชอบมากๆชอบสุดๆจะเป็นฝ่ายชนะค่ะฟันธงก็เฮงๆรวยๆนะคะมวยเข้าทุกคู่ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการนะคะ ก็สำหรับ ทีเด็ดศึกพันธมิตรช่วงที่ 1 นะคะ ชอบคู่ 1 ชอบไปที่ลาวสตาร์เกียรติธงยศนะคะ ก็มองว่าเขามาชกคู่ 1 นะ ก็มองว่าน่าจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะคะ จะชนะคนไทยได้นะคะ จะชนะเพชรเดือดค่ะ และคู่ 2 นะเหมือนเดิมค่ะขุนศึกน้อยชนะเหมือนเดิมค่ะแฝดสยามนะคะและคู่ 3 นะคะมองว่าวัชรพลได้เปรียบทุกอย่างเลยแค่ลดน้ำหนัก แค่เสียเปรียบเรียกว่าลดน้ำหนักเยอะนิดเดียว ส่วนสตางค์ทองเตี้ยกว่า 7 เซนนะคะ แล้วก็เพิ่มเวทมาชกแรงปะทะยังไม่เคยเจอนะคะ ก็ชอบไปที่วัชรพลค่ะเล่นตัวใหญ่ เมียไม่ด่าแต่ฟอร์มไม่สวยนะ และคู่ 4 ชอบมากๆ ชอบสุดๆชอบไปที่น้องบิวจิตรเมืองนนท์ค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะ ส่วน ช่วงที่ 2 เดี๋ยวหนูกำกับไว้ในที่ Facebook ดีกว่านะคะ ในสตอรี่ของหนูทุก 4 โมงเย็นนะคะ ขอสืบก่อนค่ะ ขออ่านฟอร์มแป๊บหนึ่งแล้วค่อยตัดสินใจ ส่วน 4 คู่นี้ก็มั่นใจแล้วค่ะ สืบดีแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ผิดพลาดประการใดพูดเร็วประการใดก็ ตำหนิได้นะ จะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะคะ ขอบคุณค่ะ
จงเป็นตัวเองอย่างไม่เกรงใจใคร อย่าเลียนแบบใครทั้งสิ้น เข้าใจเปล่าอะไรที่แม่งเหมือนเหมือนกันกูเบื่อเห็นหมดแล้ว โอเค จงเป็นตัวเองไม่ต้องเกรงใจใคร
อย่าลืมนะพักยก 24 พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ค่ะ